นะครับ ผมจะต้องไปรายงานให้ท่านทราบ ตอนนี้ก่อนจะเข้ารายการก็ขออนุญาตแนะนำนิด
ของเมืองนะฮะว่าพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
การ และวิเคราะห์ของกบอนะคะท่าน รองศาสตราจารย์ดรพิชาติมามาให้ความสำคัญมาดูแล บึงสีไฟของพิจิตรเรา ซึ่ง
เสนอนะฮะผมขออนุญาตให้ทาง แนะนำว่าทางก็จะมีน้ำขังเต็มนะฮะแต่บางฤดูกาลน้ำก็จะแห้งลงกรมเจ้าท่านะครับนะฮะกรมเจ้าท่าทีนี้ปัญหาของทางจังหวัดพิจิตรมีอยู่โทษนะคุณประมาณใช้แผนที่นิดนึง นะครับนะฮะ
ลึกประมาณสี่เมตรนะครับ ส่วนรูปไต
เป็นที่ดูแลของทางกรมประมงเอาไม้ชี้ ครับนะฮะสิบเอ็ดกิโลครึ่งนะครับที่ทำถนนรอบล้อมรอบไปแล้วนะฮะณเวลานี้
เข้าใจว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย ที่เราเข้าพื้นที่ชาวบ้านจะได้เห็น
พออันนี้ อี ไอ เอ เขาเกือบจะเสร็จแล้ว แต่ถ้าไปเปลี่ยนใหม่มันก็ต้องทำใหม่ ไม่ทราบ ผมขอให้ทางสภมาไม่รู้มาเปล่าฮะ
พื้นที่ที่มันใช้ประโยชน์หนักอยู่แล้วเข้มข้นโดยโดยมนุษย์นะครับก็มีกิจกรรมมีสวนสาธารณะสวนสมเด็จย่าสวนพนังผิวน้ำนะครับแล้วก็มี มีพืชพันธุ์ต่างๆที่อยู่ตรงบริเวณ ส่วนอื่นๆนะครับ